สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 19 ตุลาคม 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ เป็นการ เจาะเด่นพี่น้อง วิ่งลูดนะคะ ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน แต่วันนี้ตอนนี้เราไปดูวันที่ 18 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 18 จะให้เด่น 6 และ 5 หลุดพี่น้อง มา 2 7 8 3 8 นะคะทุกคนหลุดนอกจากพี่น้องคะ เลขเด่นประจำวัน 6 กับ 1 ข้อหลุด นะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับวันที่ 19 นะคะ มาดูต่อถ้าสมมุติว่าอยากตามก็ตามได้ ถ้าอยากหยุดก็หยุดได้นะพี่น้องลาวสตาร์ก็สลับมือกันเข้ากันลุดได้พี่น้องช่วงนี้ มือลุดก็ลุดยาวนะคะ ทุกคนมือเข้าก็เข้ายาวก็มีเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 19 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ ทุกคนสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน มีเข้ามีหลุดทุกวันเด้อพี่น้องเด้อมาดูค่ะทุกคน 7 นะคะ ทุกคนความน่าจะเป็นนะคะ 72 78 73 71 6 นะคะทุกคน 67 68 62 63 นะคะ ทุกท่านค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือ 6776 นะคะ คู่ที่ใจชอบ 1 คู่วันนี้นะคะ ทุกคนใจมากเมื่อนี้ใจมาก 7117 ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้ พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นก็ดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันก็ได้นะคะ ทุกคนถ้าชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2เลขเบิ้ลประจำวันคือ77กับ22นะคะ7กับ2นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะ ตัวเด่นนะคะทุกคนอยู่ที่ 7 และ 6 เด่นประจำวันอยู่ที่ 7 และ 2 เป็น 7772 นะคะ 77 เป็นเลขเบิ้ลประจำวันใจไม่ได้จับคู่ให้ ถ้าท่านชอบท่านตามได้นะคะ 72 จับให้อยู่ 6 ค่ะทุกท่าน 67 62 67 เป็นคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนแล้วก็ 62 นะคะสำหรับ 78 73 68 63 ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ หรือว่า ถ้าท่านไม่ชอบ คู่ที่ใจจับให้ท่านอยากจับคู่ใหม่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับลาวสตาร์วันที่ 19 ตุลาเนาะค่ะสำหรับวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันหมานกันสุภูสุคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ